F ส่วน A หารด้วย
หารด้วย delta L ส่วน
เดลต้า L ส่วนด้วย
delta
L
L
0นะครับ อยู่หน้า 55 นะครับ ทีนี้ในการทดลองอันนี้นะครับ ก็จะอยู่ในหน้า 57 นะครับ เมื่อน้องเข้าห้องแลบมาแล้วนะครับ มันจะเหมือนเดิม มันจะมีทำการวัด เอาวัดไว้ด้านหลัง ทำการทดลองก่อน เข้าใจไหมครับ มาถึงทำแผ่นหลังก่อน แผ่นหน้าเอาไว้ที่หลังนะครับทำแผ่นหลังก่อนนะครับแผ่นหลังเราก็จะทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์พงศักดิ์จะช่วยดูในเรื่องนี้
นี่เราจะมีโคมไฟไว้ส่องที่ไม้เมตร แล้ววิธีการตั้งเครื่องมือนะครับ มันจะมีส่วนนี้คือส่วน ลูกกลิ้งกระจกแล้วก็เส้นลวดที่เราจะ ทดลองนะครับ อันนี้คือกล้อง ลักษณะเหมือนกล้องสำรวจ ทั่วไปจะเป็นภาพหัวกลับ เวลาอ่าน ไม้เมตรอ่านข้างบนลงมาหาข้างล่าง แล้วด้านหน้า ที่จะส่องคือด้านตัวดำนี้อยู่กับดวงตาเรา ด้านนี้ หันไปทางกระจก นะครับ ไม้เมตรนี้ มีด้านเซนอยู่ด้านนี้หัน ไปทางกระจก
กระจกอยู่นี่กระจกอยู่นี่
นะครับ กระจกเนี่ยอยู่ที่ลูกกลิ้ง บนแท่ง หันไป ไม้เมตรอยู่ทางด้านซ้ายของคุณ วางไว้นะครับ ให้หน้าไปหากระจก แล้วคุณก็นั่งเก้าอี้ สาดเปิดไฟช่วยด้วยนะ เพราะบางทีมันมองไม่เห็น คุณหาไม้เมตรที่ในกระจก จนคุณเห็นไม้เมตรในกระจกแล้ว ตาคุณอยู่นิ่งๆแล้วคุณดึงกล้องมา กล้องนี่ไม่ต้องไปปรับใดๆทั้งสิ้นนะจับแต่ขา สแตนตัวเดียวเลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นั้นเอง แล้วเล็ง จาก ท้ายกล้องไปยันหน้ากล้องแล้วให้ไปตรงกับไม้เมตรที่เห็นในกระจก มันก็เหมือนการเล็งปืนนะ เล็งเข้าเป้าคือไม้เมตรเราเล็งตรงแล้ว มองหลังกล้องไปตรงแล้วเราก็มองเข้าไปในกล้อง ในกล้องเนี่ย สายตาแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ไม่ต้องไปปรับนะใช้ เลื่อนไปข้างหน้า ว่าชัดไหม แล้วก็ถอยถ้าไม่ชัดก็ถอยมาข้างหลังจนกว่าจะชัด นะคุณเลื่อนเดินหน้าเดินหลังเท่านั้นเองนะครับถอยหลัง เมื่อชัดแล้ว พยายามในกล้องเนี่ยมันจะมีลักษณะเส้นใยกล้อง เป็นเหมือนเส้นผมเราเนี่ยแหละ สีดำๆเป็นรูปกระบาด คุณเอาเส้นแนวราบ คือแนวนี้เป็นหลัก เส้นนี้จะไปตัด มิลเส้นมิลของไม้เมตรที่เราเห็นในกล้อง เอาอันนั้นเป็นหลักนะครับคุณจะเห็น ในกล้องเนี่ยเห็นแค่ประมาณ 2-3 ตัวเลขเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมเห็นเลข6เลข7เลข8ในกล้องนะครับ คุณมองปั๊บแล้วคุณก็ไปไล่ ว่า ให้เพื่อนดู พอคุณเห็นนิ้วเมื่อไหร่คุณเห็นเลข8ตอนนี้ผมเห็นเลข8ในกล้องอยู่ตรงเส้นใย นะครับ พอเห็นเลข8ปั๊บเนี่ยให้เพื่อนดูว่า8นี่อยู่8เซน18เซน28เซน นะ ให้เพื่อนกำหนดแต่เราต้องเซตกระจกอันนี้จะปรับขึ้นปรับลงได้ โดยการขยับกดลง ให้ตั้งตัวเลขให้อยู่ประมาณเลข8ถึงเลข10กว่า11 12ให้อยู่ระยะพวกนี้ นะครับให้อยู่ระยะต่ำๆเพราะเราถ่วงน้ำหนักเข้าไปกระจกจะเชิดหน้าขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราไปเซตตรงนี้ปั๊บมันจะขึ้นไปนู่นมันจะลำบากนะเพราะฉะนั้นตั้งให้ต่ำไว้ก่อน อ้าวใครหนึ่งคน
ชนาทิพย์
ไปข้างหน้านี้
ทำงานคุมเธอนี่
เมื่อเราเห็นกล้องเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องขยับมีหน้าที่ส่องอย่างเดียวปรับเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปแตะเลยมองอย่างเดียว
เพื่อนคนหนึ่งส่อง
เนี่ยมองอย่างเดียว
อีกคนหนึ่งใส่นวล
ตอนนี้ในกระดาษเราจะ มีกรอกข้อมูลไว้ว่าครั้งที่1ให้ใส่50กรัม ครั้งที่2เพิ่มเป็นร้อย รวม
100
เป็น100แล้ว150 200 250ทั้งหมดมี5ครั้งนะครับ ส่วนตะขอกับตู้น้ำหนักกันนั้นห้อยไว้ถือว่าเป็นศูนย์ จุดสตาร์ทคือศูนย์ น้ำหนักจะไม่มีเอาไว้ถ่วงเส้นลวดเท่านั้นนะครับเริ่มต้น เพราะฉะนั้น
คิดอะไรคิดอะไรไม่ออกเหมือน SYS อะ ตรงตะกร้า
ตะกร้าเปล่าๆอ่ะ
ตะกร้าเปล่าๆใส่1 กรัมอันนี้เหมือนกันคิดว่าตะกร้าเปล่าๆใส่50ใส่100ใส่ร้อยอ่ะนึกออกไหมอ่ะถ้าเพื่อนใส่แล้วอ่านจดเพื่อนใส่แล้วอ่านจดอ่ะทำ
ตอนนี้0กรัมอ่านได้ 8.2 นะครับก็จด
ก็จด 8.2
ในกระดาษบันทึก ใส่ใช้จับ2นิ้วจับไม่อย่า
เนี่ย
หนุนก้น
ถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ได้ฟังเลย
ใช้มือเดียวดิใช้มือเดียวเดี๋ยว ไอ้มันจะมีตุ้มน้ำหนักจะมีร่องใส่ตรงตะขอขาวเล็กๆอ่ะค่อยๆนะค่อยๆ
นะ เนี่ยแส ดงว่าไม่ได้ดู
ค่อยๆค่อยๆลงไปค่อยๆลงไปวางปั๊บแกว่งไหมแกว่งแตะด้านข้างให้มันนิ่ง
M4 อย่างใกล้ชิด
พอนิ่งปั๊บปล่อย แล้วคนดูปั๊บ ตอนนี้ผมดูได้ 10.7 จด
อ่ะใส่ต่อ
50 กรัมได้ 10.7 นะต่อไปใส่อีกเป็น100กรัม แตะให้นิ่งค่อยๆอย่าหนุนก้นอย่างเดียว ตอนนี้ผมอ่านได้ 17 เห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
คือเราจะไม่เห็นเลข7นะ เอ้ยเราจะไม่เห็นเลข 10
เห็นเลข 7 แต่เลข10เราไม่เห็น1 เราก็จะไม่มี
เกิดจากตรงนี้ เราจะต้องเอามือมาแตะๆให้เพื่อนดู
แต่เดาเอาได้เพราะมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหลัก10ก็10เมื่อกี้10กว่ามา17แล้วตอนนี้ก็ ขึ้นไปนู่น 18.9 นะมันยิ่งถ่วง
เราก็ใส่ไปเรื่อยๆจนครบ
ใส่จดใส่จดใส่จด
เท่าไหร่250ใช่ไหม
ใส่ไปอีก ครบไหมหมดยัง
หมดยัง ใส่ฉีกให้หมดใส่ให้หมดนะครับครบ250เสร็จปุ๊บเราทำเหมือน
ใส่ไปใส่หมด
HYS เลยเราก็ทำยังไง อ่านซ้ำที่ระยะ250ถูกไหม พออ่าน250เสร็จปุ๊บเราก็ทำไม เอาออกเราก็จดค่าลงมาเป็นรูปตัว U ใช่ไหมครับ
เนี่ย ตอนนี้ วางไว้5ก้อนแล้ว ตอนนี้ได้ 23.3 คุณก็จด 23.3 ของ5ก้อนแล้วก็จดข้างล่าง5ก้อนเหมือนกันฝ่ายฝั่งที่จะเอามวลออก
เอามันออกใช่ไหม
จดเท่ากันสองฝั่ง
หลังจากนั้นไอ้ฝั่งที่เราใส่มวลเข้าก็ดูข้อ หมายเหตุหลังข้อ8หลังตอนที่เราเอามวลเข้า กับตอนที่เราเอามวลออกอย่างเช่นเราใส่มา10 100ใช่ไหมเราจดใช่ไหมครับแล้วก็ใส่มาเรื่อยๆ250แล้วก็ใส่250แล้วก็เอาออก50เหลือ200เอาออกเหลือ100ไอ้100ตอนใส่เข้ากับ100ตอนที่เหลือตอนใส่ตอนออกแล้วอ่ะตรงเนี้ยห่างห้าการห้ามเกินเท่าไหร่คณิต คณินนัท ห่างการห้ามเกิน หมายเหตุหลังฮะ หมายเหตุหลังข้อ8
ตอนมวลเข้ากับตอนมวลออก
ห้ามห่างกันเกิน1เซนติเมตรเข้าใจไหม ถ้าเกิดห่างกันเกินก็ทำใหม่ เข้าใจไหมครับ
เอาสาเหตุ
เอาใส่ค่ะ
เอาออก เอาออก
ออกไปเลยครับ
เอาออกจนหมดน่ะ แล้วก็มาเอาตัวเลขมาให้อาจารย์ดู
ทำไป สองกลุ่มนี้ก็ให้อาจารย์พงศักดิ์ดู
เขียนด้วยดินสอก่อนนะตอนแรก เพราะมันอาจจะต้องทำ2 ครั้ง3 ครั้งแล้วแต่
สิ่งที่ไม่ควรทำ
สิ่งที่ไม่ควรทำ ตัวเลขจะคลาดเคลื่อนทำให้แต่ละจุดห่างกันเกิน1 เซน ก็คือตอนใส่มวลคุณใส่หนักเกินไปหรืออะไรไปหรือใส่ไปปั๊บปล่อย
เห็นไหมเชือกมัน
มันดุ้งเห็นไหม
เห็นไหม
ไอ้ลูกกลิ้งเนี่ยมีผลนะ
ก็ดึง
ทำให้ระยะ คลาดเคลื่อนไป แล้วก็หนึ่งอย่างเมื่อมันแกว่งคุณไปหนุนอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเส้นลวดไหมล่ะ ทำให้ลูกกลิ้งนี้เสียเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนค่าระยะ มันก็เลยแตกต่างกันเกิน1 เซน
อันเนี้ยคือใช้วิธีการแตะด้านข้าง
เนี่ยถ้าแกว่งอย่างนี้ปั๊บคุณเอานิ้ววางข้างๆนี่ก็ได้เพราะบางทีมือเปล่าๆลอยๆทีมือก็สั่น เนี่ยแตะด้านข้างปั๊บพอนิ่งแล้วอ่าน
ให้มันนิ่ง
แต่ข้อสำคัญไม่ใช่ว่าใส่เสร็จเรียบร้อยนิ่งเรียบร้อยคนอ่านยังไม่อ่านรีบอ่านนะครับเพราะทิ้งไว้นาน
มันก็จะยืดลงไปเรื่อยๆเข้าใจไหมลูก
มันก็ยืด
มันก็จะผิดอีก
คือลักษณะใส่ปุ๊บแกว่งแตะ อ่าน อย่าไปมัวเฮ้ยเท่าไหร่วะตรงนี้เท่าไหร่วะอะไรถามเพื่อนอยู่นั่นตั้งนาน2 นาที3 นาทีตัวเลขจะคลาดเคลื่อนอีก
เข้าใจไหมมันยืดลงไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับมันก็จะเกิน1 เซนแน่นอน
เพราะฉะนั้นตอนอ่าน นี่ขนาดมั่วๆนะเมื่อกี้ตอนแรก0 กรัมเท่าไหร่8จุดเท่าไหร่หรือ9เนี่ย
8.2 มั้ง
ตอนนี้ก็เหลือ 8.3 ได้แล้วเห็นไหมข้อนี้ได้ไม่ต้องทำใหม่ โอเคมีอะไร
ต่อไป
เสร็จแล้ว
พอทำการทดลองเสร็จแล้วอย่าเก็บอุปกรณ์
นอกจาก ไฟเก็บได้ปิดซะก่อนเพราะมันจะแสบตาไฟเนี่ย คุณจะต้องนั่งอยู่นี้แล้วก็ฉายอย่างนี้นะ เพื่อไม่ให้แสงเข้าตาคุณถ้าคุณไปไฟอย่างนี้แสงจะเข้าตาคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเอามาไว้ตรงนี้ แล้วเวลาเลิกทดลองเสร็จแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งมันดับไฟ ถอดปลั๊ก เก็บสายเก็บไม่ใช่ม้วนเลยนะครับ ปลั๊ก ดึงออกก่อน อย่าลืมนะตอนเก็บตอนม้วนสายอย่าลืมนะข้อสำคัญนะผมทำให้ไม่ทันหรอก เดี๋ยวไฟดูดตาย เนี่ยม้วนดึงปลั๊กออก เก็บเพราะดึง เวลาคุณม้วนเนี่ยมือคุณมันลูดสายไป ถ้าเกิดมันสายมันโดน อะไรกัดหรืออะไรก่อนเนี่ยใช้ได้ทั่วไปนะไม่ได้ใช้เฉพาะห้องแลบนะชีวิตประจำบ้านคุณได้นะครับเก็บอะต้องดึงปลั๊กออกก่อนเพราะคุณรูดเนี่ยไม่รู้ว่าหนูจะแทะหรือสายจะหักสายทองแดงอะมันจะดูดคุณเข้าใจไหมไฟมันจะดูดเพราะฉะนั้นดึงปลั๊กพอมันวนนี่ มันไม่ดูดแล้วเพราะมันไม่มีไฟ โอเคครับ
โอเคนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการหา การเบี่ยงเบน หาค่าการเบี่ยงเบนก็ทำเหมือนกับตรง HY S เลยก็คือจาก 50 กรัมมันห่างจาก 0 กรัมเท่าไหร่ 100 กรัมห่างจาก 0 กรัมเท่าไหร่นึกออกไหมเราก็จะได้กราฟออกมาถูกไหมครับหลังจากนั้นไปข้อ 9 หาดีคณินนัทหาดียังไงหายังไงดี
วัดตรงกระจกถึงไม้เมตร
วัดจากกระจกจนถึงไม้เมตรเป็นดีเราเลยบอกว่าห้ามขยับนะ ขยับปุ๊บทำใหม่ตั้งแต่หนึ่งเลยนะ วัดยังไง
กระจกไม้เมตร ถ้าวัดอย่างนี้คุณวัดได้ไหมเพราะมันไม่ถึง
อะไร
ไม้เมตรเราแค่เมตรเดียวคุณจะไปต่ออะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาการวัดอ่ะ วางกับพื้นหันไปทางไม้เมตรนู้นตรงให้ตรงแล้วก็ดูปลายเนี่ยให้ตรง มองดิ่งให้มันตรงกระจก แล้วคุณก็จับอย่างนี้วัดต่อไปที่ไม้เมตร ครับ
นะอันนี้คือดีต่อไป
ไม่ต่ำ
นะครับดูต่อไปหน้า57ดีคณินนัทห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่ ระยะจากกระจกจนถึงไม้เมตรห้ามต่ำกว่า
65
145 เซนติเมตรถ้าเกิดโต๊ะเนี้ยโต๊ะยาวถึงแน่นอนเกินโต๊ะเล็กนุชพยายามทำไม้เมตรอยู่ท้ายๆโต๊ะ นะครับและระยะมันจะต้องได้ดังนั้นระยะดีห้ามน้อยกว่า 145 เซนติเมตร
45
เกินไม่เป็นไรนะ
เข้าใจไหม
ไม่ใช่วัด
ห้ามน้อยกว่า
ไม่ให้วัดก่อนนะ
นะครับ
วัดที่หลัง
ต่อไปหลังจากนั้นเราก็หา L0 ใช่ไหม
ครับ
L0 หาได้จาก
ความยาวของลวดจากจุดผูก
ความยาวข
ของลวด
องลวดวัดยังไง
จากจุดผูกถึงแกนลูกกลิ้ง
จากตรงนู้น บนนู้นจนถึง
เนี่ยชน
ลูกกลิ้งกึ่งกลางลูกกลิ้งนะครับเป็น
ลูกกลิ้ง
L0
เนี่ยจับลวดไว้แล้วก็วัดดู ประมาณเมตรกว่าๆดูเอา
หลังจากนั้น
ไม่ต้อง ไว้ทำเอง
เราก็ทำการเขียนกราฟ ถูกไหมเขียนกราฟ แนวตั้งเป็น แนวตั้งเป็น D ระยะเบี่ยงเบนเมื่อกี้ จาก 50 ถึง 0 100 ไป 0 150 ไป 0 เข้าใจไหม D เป็นแกน
อ๋อ
y แกน x เป็นอะไร
เป็น F ครับ
ฮะ
F
แกน x ก็เป็นแรง F ถูกไหมครับ แรง F ก็คือน้ำหนักที่เราถ่วงแม่ F เท่ากับอะไร
M A
mg ทำมวลเป็น
อืม
กิโลกรัมคูณ g เข้าไปเนาะก็ได้ F ออกมา หลังจากนั้นเราก็จะแทนค่าในสมการที่ 7 สูตรว่า พนาทิพย์สูตรว่า
Y เท่ากับ2 dl ส่วน slope AR
2รู้ d หาจาก
ระยะไม้
ระยะไม้ถึงกระจก
ระยะไม้ถึงกระจก L 0
คือความยาวลวด
ความยาวลวดก็วัดจากนู้นนู้นจนถึง
ลูกดิ่ง
กึ่งกลางของลูกกลิ้งส่วนด้วย
Slope
slope หาจาก
Slope D ส่วน X
เราก็วาดกราฟ แกน y เป็น d แกน x เป็น f หาความชันออกมา ก็เป็นค่า slope คูณด้วย a a คือ
หน้าตัดลวด
ฮะ
หน้าตัดลวด
a คือหน้าตัดลวด วัดกี่ครั้ง วัด 5 ครั้ง เราวัดลวดได้อะไรออกมา ได้หน้าตัดเลยไหม
อืม
เราใช้อะไรวัดลวด
เบอร์นี้
ใช้เวอร์เนียร์วัดลวด แต่ละจุดได้อะไรมา
ไม่ใช่ผ่านสายตา
เส้นผ่าศูนย์กลาง เอาเส้นผ่าศูนย์กลางไปหาร 2 ได้ รัศมี เอารัศมีไปแทนในสมการ อะไร พื้นที่
แป
พาย r กำลังสองใช่ไหม พื้นที่ของเส้นลวดเป็นวงกลม ก็เป็นพาย r กำลังสอง ก็จะได้พื้นที่ A ออกมา ส่วน R ดูหน้า 59 รูป 74 R ที่ได้ หน้า 57 รูป 7.4 R ที่ได้ที่โจทย์ต้องการมันเกิดจากสองส่วน ส่วนแรกคือรัศมีของลูกกลิ้ง บวกกับระยะ
อยู่กับ
ระหว่างลูกกลิ้งถึงกระจกมันจะมีช่องว่างตรงนั้น ไอ้ตรงระยะระหว่างช่องว่างถึงกระจกที่กำหนดให้มาแล้วในใบงาน สิ่งที่น้องจะต้องหาคือน้องก็ต้องหารัศมีของลูกกลิ้ง ทำยังไงหารัศมีของลูกกลิ้ง
เอาเงินเดียววะเดียว
ใช้เวอร์เนียร์วัดลูกกลิ้งได้ เส้นผ่าศูนย์กลางหาร2ก็เป็น
แล้วก็มี
รัศมีเอารัศมีที่ได้ไปบวกกับระยะระหว่างลูกกลิ้งถึงกระจกซึ่งพี่กำหนดให้ก็จะได้ R ออกมา เน้นย้ำนะ R ตัวนี้ไม่ใช่ R ที่เป็นรัศมีของลูกกลิ้ง แต่ R ตัวนี้คือเป็นรัศมีของลูกกลิ้งบวกกับระยะจากลูกกลิ้งถึงกระจก เข้าใจไหมเน้นให้ดีนะครับ เน้นให้ดี โอเคไหมครับ น้องก็จะได้ค่าออกมา อันนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเกิดมิฉะนั้นถ้าเกิดน้องส่องนี่ น้องก็ต้องวิ่งมาใส่นี่แล้วก็วิ่งมาส่องนี่แล้วก็วิ่งมาใส่นี่ ไม่เสร็จ15 นาที แล้วก็เกินด้วยเพราะว่าเราห้ามเกิน1 เซนใช่ไหม พอเรารีบมันก็หล่น ยิ่งไปกันใหญ่ผิดแน่นอนเราก็เลยตัดอันนี้ออก ก็เอาเรื่องเลขนัยสำคัญมาให้ ก็ไม่เคยมีใครทำเลขนัยสำคัญได้เต็ม ถูกป่ะ เลขนัยสำคัญก็ต้องมีบวกลบคูณหารถูกไหม ไม่เตรียมตัวมาก็ จำได้ไหมล่ะเลขนัยสำคัญคืออะไรประกอบด้วยอะไรการบวกลบเลขนัยสำคัญตอบถึงไหนการคูณหารเลขนัยสำคัญตอบถึงไหน มันไม่ใช่วัดอย่างเดียว ถูกไหมมันก็พอๆกันแต่ไอ้นั้นมันทำตัวคนเดียวได้อันนี้ทำตัวคนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนช่วย เธออ่าน ใช่ไหมเธออ่านเธอจดเราใส่ช่วยกัน รีบทำ แล้วก็มานั่งคำนวณดังนั้นเวลาใส่ ลูกตุ้มลงไปหรือใส่ปุ๊บนิ่งเพื่อรีบอ่าน เพราะยิ่งเราอย่าลืมเราพูดถึงการยืดยิ่งปล่อยให้มันยืดนานมันก็คาดไปเรื่อยถูกไหม ถูกไหมครับมันก็ไปกันเรื่อยเปื่อยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทดลองกันนานอันนี้ก็เลยไม่ออก ใช่นะครับก็ไม่ใช่อันนี้ก็เลยค่อนข้างยาก เรื่องง่าย หนูนู่น H1 อ่ะไปเรื่อง H1 เรื่องอะไร H1
ติดการขยายตัว
สัมประสิทธิ์การขยายตัวตามเส้นของโลหะ โอ้ย